ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ มาพบกันเป็นประจำทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆกับครูกิตติเชษฐ์สำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ในชุดดูแล้วรู้เท่าทันคนเก่งนะครับ มาถึง อี พี ที่ สิบ แล้วนะครับ การหาจำนวนเต็มบวก n ที่น้อยที่สุดนะครับ จากข้อความที่บอกไว้นะครับ หารด้วย สิบ เหลือเศษ แปด หารด้วย แปด เหลือเศษ หก หารด้วย หก เหลือเศษ สี่ หารด้วย สี่ เหลือเศษ สอง เป็นอย่างนี้นะครับ เราจะมีวิธีการหาอย่างไรติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับก่อนที่จะไปพบกับปัญหาตามหน้าปกนะครับ เรามาพิจารณาโจทย์ปัญหานี้กันก่อนนะครับ จงหาจำนวนเต็มบวกนะครับที่น้อยที่สุดนะครับที่ หกสิบ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ ไปหารแล้วเหลือเศษ สิบห้า เท่ากันนะครับ ในโจทย์ชุดนี้ก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับคลอนอนั่นเอง สังเกตดูจากโจทย์นะครับ จะมีคำว่าน้อยที่สุด คำว่าน้อยที่สุดนี่แหละก็ครับก็คือการหาคลอนอนั่นเอง แต่ในกรณีนี้มันมีเศษเหลือเท่ากันนะครับ เมื่อเราหาคลอนอเศษแล้วเราต้องบวกด้วยเศษ นี่คือหลักในการหาคลอนอนะครับ แต่ถ้าเป็นการหาหอลมอนั้น เราจะต้องลบเศษก่อนค่อยหานะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างหอลมอกับคลอนอนะครับ ไปพิจารณากันเลยนะครับ เราจะพบว่า หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นี่ตัวหารก็คือ สิบ นั่นเอง มันก็แยกได้เลยนะครับ หกสิบ ก็คือ สิบคูณหก หก ก็คือ สองคูณสาม เจ็ดสิบ ก็คือ สิบคูณเจ็ด แปดสิบ ก็คือ สิบคูณแปด แต่ แปด ก็คือ สองคูณสี่ เพราะว่ามันจะมีตัวคูณร่วมกันกับ หกสิบ นั่นเองคือ สอง เพราะฉะนั้นในการแยกตัวประกอบต้องแยกให้เหมือนกันทั้งสามบรรทัด หรือแยกให้เหมือนกันทั้งสองบรรทัด จนกว่าจะพบตัวที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น สาม เจ็ด สี่ ต่างกันแล้ว เราก็ไม่ต้องแยกต่อที่ สี่ ก็ได้นะครับ เหมือนกันทั้งสามบรรทัดเอามาเลยนะครับ เราเรียกว่าคอรนอใครครับ ตัวแรกก็คือ สิบ ครับ ตามมาด้วยใครครับ เหมือนกันสองตัวครับ ก็คือ สอง ตัวที่ไม่เหมือนกันก็จะมี สาม มี เจ็ด มี สี่ ก็นำมาคูณกันทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ในการคูณเราคูณในใจได้นะครับ สิบ เอาไว้คูณที่หลังนะครับ สอง สาม เป็น หก หก เจ็ด สี่ สิบสอง สี่สิบสอง คูณ สี่ ครับ สี่ สอง เป็น แปด สี่ สี่ สิบหก แล้วคูณกับ สิบ ก็คือเติมศูนย์นั่นเอง สรุปนะครับ ไอ้เจ้าคอรนอของ หกสิบ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ นั่นก็คือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นั่นเอง นั่นก็หมายความว่า หกสิบ มาหาร หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ลงตัว เจ็ดสิบ ก็จะมาหาร หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้ลงตัว แปดสิบ ก็จะมาหาร หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้ลงตัว นี่คือตัวที่น้อยที่สุดนะครับ ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปหารแล้วลงตัว ยังมีตัวอื่นๆอีกนะครับ ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปหารลงตัว แต่มันจะมากกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นั่นเอง แต่ทีนี้โจทย์เขาต้องการอะไรครับ เขาบอกว่า หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นี่ไปหารแล้วเหลือเศษ สิบห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะบวกเศษเข้าไปที่คอรนอเห็นไหมครับ มันก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า คราวนี้ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปหาร หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มันก็จะเหลือเศษ สิบห้า เท่ากัน ชัดเจนไหมครับ ครับคราวนี้เรามาดูโจทย์ตามหน้าปกของเรานะครับเขาบอกว่าจำนวนเต็มบวก n ที่น้อยที่สุดมีค่าเท่าใดเมื่อหารด้วยสิบเหลือเศษแปด หารด้วยแปดเหลือเศษหก หารด้วยหกเหลือเศษสี่ หารด้วยสี่เหลือเศษสองเราจะพบว่ามันเป็นการซ่อนเงื่อนในการหาคอรนอนั่นเองนะครับสังเกตดูนะครับรู้ได้ไงครับว่าเป็นคอรนอนะฮะในโจทย์บอกว่าจำนวนเต็มบวก n ที่น้อยที่สุดคำว่าที่น้อยที่สุดนี่แหละคือคอรนอแต่เราจะไปหาแบบไหนเรามาพิจารณากันเลยนะครับ นี่ฮะ ปกติแล้วถ้าเรานำสิบ แปด หก สี่ตรงนี้ไปหาคอรนอใช่ไหมครับ มันก็จะได้ว่าสิบ แปด หก สี่นี้จะต้องหารคอรนอได้ลงตัวแต่นี้มันหารแล้วเหลือเศษแปดเราจะไปพิจารณากันนะครับ เนี่ย สิบหารแล้วเหลือเศษแปดทีนี้ถ้าหาก เราเพิ่มมาอีกสอง สิบจะหารลงตัวไหมครับลงตัวครับก็มันเศษแปดบวกมาอีกสองก็เป็นสิบ สิบก็หารลงตัวทำนองเดียวกันครับ แปด หารด้วยแปดเหลือเศษหกถ้าเราบวก สองไปที่หกก็เป็นแปด แปดหารแปดได้ลงตัวอีก ดูบรรทัดที่สามครับหารด้วยหกเหลือเศษสี่ ถ้าเราบวกสองไปที่สี่คือที่เศษมันก็จะเป็นหกหารหกก็ลงตัวอีก หารด้วยสี่เหลือเศษสองแล้วก็บวกสองไปที่เศษสองก็เป็นสี่ สี่หารสี่ลงตัวเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะทำแบบนี้ ก่อนที่เราจะไปหาคอรนอกัน ครับเราจะให้ n นะครับเป็นจำนวนเต็มบวกที่ถูกหารด้วยสิบ แปด หก สี่ การที่มันถูกหารตรงนี้ ไม่ลงตัวนะครับเพราะมันมีเศษนั่นเองจำได้ไหมครับอย่างที่บอกไว้หารด้วยสิบเหลือเศษแปดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบวกมาอีกสอง บวกไปตรงไหนครับ ก็จะบวกไปตรงที่ n เพราะตอนแรกเอาสิบไปหาร n มันเหลือ เอาสิบไปหาร n มันเหลือเศษแปดไงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราบวกสองไปที่ n เห็นไหมครับคราวนี้เราไม่ได้บวกที่เศษนะครับเพราะเรารู้แล้วว่าถ้าบวกไปที่เศษ มันก็จะเป็นสิบหารสิบทีนี้เราไปบวกเข้าที่ n เพราะว่าสิบมันหาร n มันเหลือเศษแปดไงเพราะฉะนั้น n บวกสอง สิบก็จะหารลงตัวชัดเจนไหมครับทำนองเดียวกันนะครับ การที่มันหารด้วยแปดเหลือเศษหกใช่ไหมครับ ตอนนี้เรากำหนดให้เป็น n ใช่ไหมครับ คือเอาแปดไปหาร n มันเหลือเศษหก เพราะฉะนั้นเราเอาสองบวกเข้าไปครับคราวนี้ การที่เราบวกสองไปที่หกคือเศษกับบวกไปที่ n มันก็คือความหมายเดียวกันเพราะฉะนั้น เมื่อเราบวกสองไปที่ n ไอ้เจ้าแปดก็จะหาร n บวกสองที่ลงตัว ทำนองเดียวกันนะครับ การที่บอกว่าหารด้วยหกเหลือเศษสี่อย่างเมื่อกี้สาธิตไปแล้วใช่ไหมครับว่าเอาสองไปบวกกับเศษมันก็จะเป็นหก หกหารหกลงตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้หก มันไปหาร n นั่นเองเหลือเศษสี่ก็เอาสองครับไปบวกกับ n มันก็จะทำไมครับหกหารลงตัว ก็จะได้ว่าหกหาร n บวกสองลงตัวเช่นเดียวกัน ทำนองเดียวกันครับ สี่ หารด้วยสี่นะครับหารด้วยสี่มันเหลือเศษสองเนี่ยการที่สี่ไปหาร n น่ะมันเหลือเศษสอง คือเมื่อกี้บอกว่าถ้าเอาสองไปบวกกับเศษสองมันก็เป็นสี่หารสี่ได้ลงตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสองไปบวกกับ n เป็น n บวกสอง สี่ก็จะหาร n บวกสองได้ลงตัวนั่นเองชัดเจนไหมครับตอนนี้เราจะได้ตัวกันเดียวกันแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าสิบหาร n บวกสองที่ลงตัวแปดก็หาร n บวกสองที่ลงตัวหกก็หาร n บวกสองที่ลงตัวสี่ก็หาร n บวกสองที่ลงตัวเพราะฉะนั้น ไอ้เจ้าสิบ แปด หก สี่เมื่อเราไปหาคอรนอแล้วมันจะเป็นคอรนอ ของ n เป็นคอรนอที่ตรงกับ n บวกสองนั่นเองชัดเจนนะครับ สรุปนะครับ n บวกสองก็คือจำนวนที่น้อยที่สุดนะครับ ที่หารด้วยสิบ แปด หก สี่ได้ลงตัวนั่นเองชัดเจนนะครับเราก็จะไปพิจารณากันเลย ครับจากที่เราได้ว่า n บวกสองคือจำนวนที่น้อยที่สุด ที่หารด้วยสิบ แปด หก สี่ได้ลงตัวนั่นก็หมายความว่าไอ้ตัว n บวกสองนี่แหละก็คือคอรนอของสิบ แปด หกและก็สี่ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาพิจารณาหาคอรนอของสิบของแปดของหกของสี่กันเลยนะครับสิบก็คือสองคูณห้า แปดก็คือ สี่คูณสองก็คือสองคูณสองคูณสอง หกก็คือสองคูณสาม สี่ก็คือสองคูณสองการหาคอรนอก็คือหาตัวที่เหมือนกันเอามาหนึ่งตัวใช่ไหมครับเนี่ยสองเหมือนกันทั้งสี่ตัวนี้ก็เอามาหนึ่งตัว สองที่เหมือนกันสองตัวก็เอามาหนึ่งตัว นอกนั้นตัวไม่เหมือนกันก็จะเอามาทุกตัวเลยนะครับก็จะได้คอรนอของสิบ แปด หก สี่ก็คือสองตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสี่ตัวสองตัวต่อมาก็เหมือนกันสองตัวที่ขีดเส้นใต้ไว้สองตัวต่อมาก็คือตัวที่ไม่เหมือนใครเลยและตามมาด้วยห้าตัวที่ไม่เหมือนใครเลยและก็ตามมาด้วยสามที่ไม่เหมือนใครเลยชัดเจนนะครับ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปด ห้าเท่าไหร่ครับแปด ห้า สี่สิบ สี่สิบคูณสามครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบสรุปนะครับ คอรนอของสิบ แปด หก สี่ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบมันก็จะตรงกับ n บวกสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ n บวกสองก็คือใครครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ในเมื่อ n บวกสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเราต้องการ n ใช่ไหมจำนวนเต็มบวก n ที่น้อยที่สุดเราก็เอาสองไปลบออกจากหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้หนึ่งร้อยสิบแปดนั่นเองสรุปก็จะได้จำนวนเต็มบวก n ที่น้อยที่สุดนั่นก็คือหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับที่เจ้าสิบมาหารหนึ่งร้อยสิบแปดแล้วจะเหลือเศษแปดและเจ้าแปดมาหารหนึ่งร้อยสิบแปดก็จะเหลือเศษหกและเจ้าหกมาหารหนึ่งร้อยสิบแปดก็จะเหลือเศษสี่และเจ้าสี่มาหารหนึ่งร้อยสิบแปดก็จะเหลือเศษสองครับชัดเจนนะครับ เป็นไงบ้างครับโจทย์ข้อนี้ก็ฝากน้องๆหนูๆทบทวนบ่อยๆให้คุ้นเคยนะครับเมื่อเราเคยแล้วเราก็จะเห็นหลักการเมื่อเรารู้หลักการเราก็จะทำโจทย์นั้นได้ง่ายเมื่อได้โจทย์ที่ง่ายและคล่องแคล่วแล้วเราก็จะรู้เท่าทันคนเก่งนะครับ ครับสำหรับน้องๆหนูๆนักเรียนและผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับถ้าหากเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีและมีประโยชน์ก็สามารถสนับสนุนได้ผ่านธนาคารกรุงเทพเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำคลิปได้จัดทำคลิปที่ดีและมีประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยผ่านบัญชีเลขที่ สอง ห้า หก สี่ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ ชื่อบัญชีนายกิตติเชษฐ์บุญสนิทได้โดยตรงนะครับ ทุกๆกำลังใจนะครับก็จะทำให้ผู้จัดทำคลิป มีกำลังใจในการจัดทำคลิปได้อย่างต่อเนื่องครับ ก็ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนมาณโอกาสนี้ทุกๆท่านครับ ครับในวันนี้ก็คงจะทำให้น้องๆหนูๆนะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับการหาคอรนอนะครับและพบกันใหม่นะครับกับเรื่องต่อไปใน อี พี ที่สิบเอ็ด ผลต่างของจำนวนเต็มกับเศษส่วนที่มีหน้าตาอย่างนี้จะเป็นอย่างไรชมได้ในท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับก็ขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับก็สามารถดูเรื่องต่อไปนะครับคือ อี พี ที่สิบเอ็ด ผลต่างของจำนวนเต็มกับเศษส่วนในคลิปวิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ